สปสช.แจ้งผู้มีสิทธิ์บัตรทอง รับ รักษาอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย รับบริการร้านยาคลินิกสองครั้งต่อเดือน เริ่มหนึ่งกันยายนนี้ สปสช.ได้แจ้งผู้มีสิทธิ์บัตรทองรักษาอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย รับบริการร้านยาคลินิกสองครั้งต่อเดือน เริ่มหนึ่งกันยายนนี้ เพื่อให้บริการเป็นไปตามคุณภาพมาตรฐาน มีระยะเวลาที่เหมาะสมชัดเจนบ่เกินความจำเป็น เพิ่มความสะดวกให้ประชาชน โดยสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองในการรักษาการเจ็บป่วยเล็กน้อย ที่ร้านยาคุณภาพ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ คลินิกพยาบาล สามสิบ บาทรักษาทุกที่ คลินิกเวชกรรม สามสิบ บาทรักษาทุกที่ การแพทย์ทางไกล telemedicine บ่ว่าสิเป็นหาหมอออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน และกระตู้ห่วงใย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ใช้สิทธิ์ร่วมกันบ่เกินสองเทื่อต่อเดือนต่อคน ยกเว้นอาการเจ็บป่วยจากการสูบยา เนื่องจากว่าเป็นบริการต่อเนื่อง แปด ครั้ง ต่อในระยะเวลา หก เดือน ตามคู่มือเภสัชกร เพื่อบริการเลิกบุหรี่ เฉพาะบริการเจ็บป่วยเล็กน้อยเท่านั้น บริการอื่นๆใช้ได้ตามความจำเป็นนะครับบ่ว่าสิเป็นล้างแผลและก็เฮ็ดแผล หากเกินจากนี้หรือรักษาแล้วยังบ่ดีขึ้นนะครับก็สินำไปรักษาต่อที่สถานพยาบาลที่ได้ลงทะเบียนเลือกไว้บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายบ่จำกัดจำนวนครั้งบ่เสียค่าใช้จ่ายต่างๆ สามารถที่จะใช้บัตรประชาชนยืนยันตัวเองนะครับผู้ป่วยบัตรทองเนี่ยต้องมารับยาที่ร้านยาคุณภาพหรือคลินิกพยาบาลหรือคลินิกเวชกรรมเองบ่สามารถเอาบัตรประชาชนเนี่ยไปแทนกันได้เด้ครับให้มารับยาเอง